ครับมาต่อกันบทที่3นะครับของเขียนความเพียน2นะครับวันที่22เยน11 2ดือน11 2567 EP 5ต่อที่บท13ถึง16นะครับ FB ในสิทธิชัยพันธะรหัส223นะครับบทที่13ต่อ มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพาปานินางปูเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัพภูธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนะหูตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรศก,กายานังนันทิวัฒนโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอ ปาปะสิโตปัลลังเกสีเสปะติปุพภูกะเลอภิพิเสเกเกสัพพะพุทธานังอัปปะปัตโตปะมูทะติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุตติตังสุขะโนมุหุสุมุหุตโต ปทัทขีินังกายกัมมังวาจากัมมังปทัทภคินังปทัทภคินังมนุกัมมังปะนิธีเตปทัทภคินาปทัทภคินานิกัตตาวะนะละพันตัตเทปะขักินีพระขวัตุสาภพพังขลังลักขันตุสาปพพเตวตาสบพบาพุตตารูปภาเวนะสัพพะทธาสุทีภะวันตุเตภะวัน <c oughs> ตุสาพ,พมังคะลังลักขันตุสาปฏิวตาสัพพะธรรม,มานุภาเวนะสตาสุทีภวันตุเตภวันตุสาพ,พมังคะลังลักขันตุสาปฏิวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสตาสุทีพวันตุเตบทที่สิบสี่ ธานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปขคเรโพทิคเรตหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาสูทิงกระรูนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชาา นวกาจะพิกาโอสาลามิกาธานปฏีอุปาสก,กาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสป,ปานะภูตาสุนิตาภักวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาดาอัทโอปปา ติกานิยายานิกังธรรมะวรังปติติจะเตสัพเพปิสุขัจจะกะโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจะปุคาราสังโคโหตุสุมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอเหลักขสุสัม,มุมะโมสัมรมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนวุดิงสัมปาปุเนเยยามะธรรมเมอริยัปะเวทิเตปะสันนาหูตุสัพเพปิปานินโนพุทธ,ธ สาสเสนสัมมาทารังปะเวชันตูกาเรเทวูปะวัตสันตุอุทธิพายาภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทัพนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปะชังลับขันตุสัพพทา